โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปมาเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวมาดูจากรางวัลประจำวัน มาดูกันว่าจะได้เป็นอะไร ได้เป็น skin หรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไปเนาะ โอเคครับ ก็ วันนี้เราต้องได้ mega kill แน่นอน จะได้จริงเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวลองมาเล่นดูเผื่อวันนี้ได้ โอเคครับ สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้เนาะ เป็นวงแหวนเวท Esteem เพียง หกสิบ คูปอง รุ่นรับ skin ของอารัมแล้วก็ skin ของลอเรียวนะครับ หรือสามารถเก็บสะสมเหรียญ skin Esteem เพื่อนำไปแลกของรางวัลได้ในหน้าร้านค้า โดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะ ก็ใครสนใจเข้าไปดูกันได้นะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูกัน โดยในกิจกรรมครั้งนี้มันจะมาพร้อมกับพิเศษมาพร้อมกับแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาจาก สามร้อย คูปองเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะ ก็จำกัด หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี ก็ใครสนใจก็ถ้ายังไม่สนใจ skin เนี้ยก็ซื้อคัมภีร์เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ แต่ก็อืมที่จริงมันก็คุ้มแหละในการลดราคาเราว่ามันก็ใช้ได้ ก็ใครสนใจลองไปดูกันได้นะอ่าแล้วเราก็มี skin ของอารัมอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวเราจะมารีวิว skin อารัมไปท้ายคลิป เผื่อใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยแล้วกันเนาะ โอเคพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคครับ อันนี้ก็ทำคลิปรีวิวในช่องแล้วนะ เป็นกิจกรรมอัปเกรด skin ก็ เราก็มี skin สวยๆหลายอันเลยนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะ เราก็ทำคลิปรีวิวในช่องแล้วเผื่อใครสนใจไปดูกันได้ อันนี้คือตาอัญเชิญพรคู่รักขอพรตามหาดอกไม้วาเลนไทน์ อ่า อันนี้เดี๋ยวไว้ทำคลิปในต่อไปอนาคตละกัน ก็น่าสนใจอยู่นะ อุ๊ย ขอโทษครับ เดี๋ยวปฏิเสธก่อนนะ เออ เปิดเพื่อรับกล่องขอพรขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง และขั้นสูงสุด เพียง สามสิบห้า คูปองเท่านั้น สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ อืม ก็น่าสนใจนะ มันคล้ายๆอารมณ์ของกล่องสุ่ม skin ก่อนหน้านี้มั้ง ที่มันจะเป็นขั้นขอพรต่างๆ ก็น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวไปดูกัน แต่แสดงว่าถ้ามีกล่องนี้มาก็ต้องดูสิได้ดิว่าเอาดอกไม้กี่ดอกได้ skin อะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดู อันนี้ skin วูคองทำคลิปรีวิวในช่องแล้วเหมือนกัน ก็สนใจไปดูกันได้นะ เข้าดูร้านค้ากัน
Close encounters of the bug kind.
นี้ skin คิกแนกเราก็ทำคลิปรีวิว Warrior Pass ซีซั่นนี้ไปแล้วเนาะ อันนี้เรามาดูที่แพ็คสุดคุ้มกันดีกว่า ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อรับคัมภีร์ขั้นสูง ห้าสิบ ชิ้น จำกัด หนึ่ง ครั้ง โดยในราคาปกติจะเป็น สามร้อย คูปองนะ ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปอง ก็จำกัด หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี เดี๋ยวเรากดซื้อ อันนี้แล้วก็ค่อยไปสุ่มในกิจกรรมดูแล้วกันเนาะ มาดูกันว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากกันน่าสำหรับกิจกรรมนี้ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวกดเลยนะ โอเคก็ได้มาแล้วล่ะสำหรับคัมภีร์ขั้นสูง ห้าสิบ ชิ้น เดี๋ยวไปที่หน้าลอตเตอรี่แล้วก็ไม่ใช่ลอตเตอรี่สิ เป็นร้านค้าพิเศษปะ จำไม่ได้ว่าลอตเตอรี่ร้านค้าพิเศษอ่ะ อ่า มาที่ลอตเตอรี่นะ แล้วก็ไปที่วงแหวนอัญเชิญ โอเคครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เราบอกไปเป็นวงแหวนเวท Esteem เพียง หกสิบ คูปองเท่านั้นนะ ลด อ่า ไม่ใช่ ขอโทษครับ ลุ้นรับ skin ของลอเรียลแล้วก็อารัมเนาะ แต่เราบอกเลยเราก็เป็น main อารัมเนาะ รู้สึกว่ามี skin นี้ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็มันสามารถมีโอกาสเก็บสะสมเหรียญด้วย เดี๋ยวไปดูอัตราการออกของเหรียญกันนะ โดยอัตราการออกของเหรียญนะ วงแหวนเวท Esteem สิบสาม กุมภาถึง สิบเก้า กุมภาเล่นหนึ่งครั้งราคา หกสิบ คูปอง อ่า skin ถาวรโอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันออกจริงเหรอ <laughs> มันมีจริงหรือเปล่า อยากรู้เลย ใครสุ่มได้บ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็เหรียญ skin Esteem ห้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วว่าอันนี้น่าสนใจ แล้วก็ Emoji Effect หรือชิ้นส่วนรวมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม เราว่ามาดูวันจริงๆเดี๋ยวว่าเหรียญ skin Esteem ออกง่ายหรือออกยาก แต่ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะออกง่ายนะ เกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าภายใน ห้า ครั้งอ่ะ กี่ครั้งถึงจะออกเป็นเหรียญ Esteem เนาะ แต่ว่า skin ถาวรคงไม่หวังแล้วอะ น้อยจริง อ่ะ เดี๋ยวไปดูการแลกเปลี่ยนแล้วกันเนาะ โอ้ นี่ไงมาแล้ว ก็คือเอาดอกไม้วาเลนไทน์มาแลกได้เนาะ มีหลาย skin เลย โอ้ เยอะอยู่ เอามีกรอบโปรไฟล์ มีนี่ด้วย มีคัมภีร์ โอ้ มาแลกคัมภีร์ก็ได้นะ เผื่อใครสนใจ โอ้โอ้ก็น่าสนใจอยู่นะ เผื่อใครสนใจ แล้วก็มีแจ็คพอตด้วย โอ้ แจ็คพอตได้ตั้งสิบ ได้สิบเลยเหรอ เยอะมาก หืม จะคุ้มกว่าไหมนะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็คิดไงคอมเมนต์บอกกันได้แล้วกัน แล้วก็มีเทศกาลวาเลนไทน์สองด้วย อ๋อ ก็เอาลูกแก้วแดงมาแลกเป็นดอกไม้ได้ เพื่อคิดว่า skin ไหนน่าสนใจใน skin วาเลนไทน์ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะแลกตัวไหนดี ส่วนอันนี้ก็วงแหวนเวท Esteem ก็มี skin ของอารัมกับ skin ของลอเรียลเนาะ เราเดาว่าอารัมน่าใช้ สิบเก้า เหรียญเท่ากัน ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ว่าลอเรียลใช้ สิบเก้า เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูของรางวัลอื่นๆอีกในกิจกรรมนี้ เดี๋ยวกดดูของรางวัลทั้งหมดกันนะ โดยของรางวัลหายากที่จะได้ในกิจกรรมนี้เนาะ ก็มี skin ของอารัมกับ skin ของลอเรียล เหรียญ Esteem ยี่สิบ เหรียญ เหรียญ Esteem ห้า เหรียญ เหรียญ Esteem สาม เหรียญ เหรียญ Esteem สอง เหรียญ แล้วก็เหรียญ Esteem หนึ่ง เหรียญ ก็ที่จริงเราอะสนใจเอาจริงสนใจแค่ skin ของอารัมที่พอได้เราก็รู้สึกโอเคนะสำหรับลอเรียลเราก็เมื่อก็รู้สึกชอบ ultimate มากกว่า อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ แล้วแต่คนเลย แล้วก็ของรางวัลอื่นๆที่มีโอกาสได้รับก็เหมือนเดิมเนาะมี skin ของอารัม skin ของลอเรียลเหรียญ skin Esteem ยี่หนึ่งชิ้นถึงยี่สิบชิ้น ชิ้นสุ rune ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเอฟเฟกต์เจ็ดวันและอีโมจิเจ็ดวันเดี๋ยวดูอ่า skin ต่างๆกันนะ
神の恩恵を授かりし者。そう、神の子という。
Grant me the strength to chase out evil.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม rov ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม rov และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ at Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ ก็ทั้งสอง skin ก็สวยทั้งคู่เลยเนาะ ก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนละกัน แต่ส่วนตัวเราชอบ skin อารัมอยู่แล้ว แต่ก็มีอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวไปรีวิวไว้ท้ายคลิปด้วยนะ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองเริ่มสุ่มครั้งที่หนึ่งกันละกัน ดูซิว่าจะออกเหรียญง่ายหรือออกยากและอาจจะออกเป็น skin เลยก็ได้นะ ได้ลอเรียวก็ไม่ติดนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ครั้งที่หนึ่ง ดูกัน ออกไหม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  ชุบ skin ลอเลี้ยวจงออกมา อ่าแต่ก็ได้เหรียญนะ ครั้งที่หนึ่งได้เหรียญแล้วนะ ดูครั้งที่สองกัน ครั้งที่สอง ครั้งที่สองจะออกเป็นอะไร ออกเป็นอะไร ออกเป็นอะไร skin หรือเปล่า skin เถอะ ออก skin เถอะ เฮ้ย ได้เหรียญอีกแล้ว เหรียญได้เหรียญทั้งสองเหรียญ สองครั้งสองเหรียญแล้วอะ เฮ้ย น่าสนใจ หรือสิบเก้าครั้งก็น่าจะได้ skin เลย สิบเก้าครั้งเลยนะ นานมาก ครั้งที่สามได้อะไร rune เออ ได้เป็น rune อ่ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปเป็น ฮึบฮึบฮึบ เพื่อนเพื่อนด้าจะได้เป็นอะไรครับ skin หรือเปล่า skin ลอเรียวต้องออกแล้วหรือเปล่า <laughs> อีโมจิ ไม่ได้ใช้เลย โอ้ย เกลือ อ่ะ ครั้งสุดท้ายแล้ว มาดูกันว่าจะออกเป็น skin อะไร <laughs> โอเค ได้กี่เหรียญนะ ชุบ โอ้ห้าครั้งได้สามเหรียญก็โอเคอยู่นะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปสุ่มกันได้ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะรีวิว skin ของอารัมให้ทุกคนดูกันนะ
八百万の神よ、我に導きよ。我もまた我欲を持ちてここへ来たりて。それ無い。はっ。下がれ。無い。その身ただでは返さぬ。その魂、御身に不相応なり。その身ただでは返さぬ。その魂、御身に不相応なり。
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะที่จริงเราก็อยากได้ท่าเต้นใหม่ของอารัมเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดขายเปล่าแต่เดาว่าน่าจะไม่เปิดขายแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ใครใช้ไปกี่คูปองในการกว่าจะได้ skin สักสักหนึ่ง skin อะจากกิจกรรมนี้ใช้กี่คูปองก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับ เป็นเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน พอใช้เพียงเลือก Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย